100 Oh my god Oh my god ตัวนี้ 172 บาท เฮ้ยกูไม่ตลกนะ มันถูกมาก แล้วมันสวยอะเข้าใจปะ
I will get my drink on tonight. I'ma get. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe.
Run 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 runway run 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 runway สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เนื่องจากดิฉันชอบบอกว่าดิฉันเนี่ยหุ่นสวยสไตล์แบบอยากเป็นนางแบบมากมารีวิวเสื้อผ้ากันดีกว่า มาดูว่าดิฉันนี่จะรีวิวได้ออกมาสวยสมคำล่ำลือของเขาไหมเพราะว่าดิฉันไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าใน SHOPEE มาทุกคนมันว้าวนะ ตรงที่เสื้อผ้าราคาหลักร้อยแต่สไตล์สายฝอ มีทั้งชุดออกกำลัง ชุดอยู่บ้าน ชุดสาย street สายปาร์ตี้มีหมด มีหมด เริ่มเลยมะเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย น่ารักมากทุกคนเป็น feel แบบ tie-dye แล้วก็คือมันเป็นเสื้อยืดนะ แต่ว่าเราเอามาทำอย่างนี้ได้เซ็กซี่ไงสไตล์เซ็กซี่หน่อย แล้วก็เป็นกางเกงแบบขาสั้นมีกระเป๋าให้ คือเสื้อผ้าที่ตูนมารีวิววันนี้นะคะ จากแบรนด์ Lovito นะคะ เขาเป็นเสื้อผ้าราคาถูกมาก ราคาตูนไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ราคาเท่าไหร่จะขึ้นให้ดูตรงนี้ นี่สบายสบายจะบอกว่าคุณภาพเนี่ยก็ตามราคาค่ะทุกคนเป็นเสื้อผ้าที่ผ้าไม่ได้ดีขนาดนั้นก็บอกตรงๆเลยนะ แต่ว่าเราใส่แบบเล่นๆขำๆได้อ่ะ เข้าใจปะแกมันฝออยู่นะ อ่ะ สีเสือแล้วตรงนี้เขียนว่า urban urban มะ สาว urban คนเมือง ฉันเหมือน feel แบบพวกคิมคาคิมอะไรที่แบบไปจ็อกกิ้งตอนเช้า Hello Hello ไปชุดต่อไปค่ะ Joe Joe What's up Joe Joe What the girl What's up
อ่าฮะ
อันนี้เป็นแบบแจ็คเก็ตนะคะเบสบอลน่ารักมาก จะบอกว่าผ้าของเขาเนี่ย เสียงหยัง จะบอกว่าผ้าของเขาเนี่ย ไม่ใช่เป็นผ้าแจ็คเก็ตเบสบอลแบบหนานะคะทุกคน มันเป็นแบบบาง บางที่แบบเหมาะสำหรับอากาศเมืองไทยอะตัวนี้ตูนว่าน่าจะใส่ได้บ่อยนะ มันไม่ร้อนอะมันใส่แล้วมันไม่ร้อนอะแล้วทรงมันเท่มากเลยอะก็เป็นสกรีนแบบเหมือนพูดยากแหละ <laughs> ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นสกรีนแบบพลาสติกสกรีนพลาสติกไม่ได้แบบปักหรือว่าปั๊มลายลงไปนะคะสำหรับเสื้อยืดตัวข้างในก็เท่มาก ใครคะ
โอ้ยมันจะไปบินอะไรแถวนี้วะ
Fuck helicopter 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 เสื้อยืดลาย Travis Scott นะคะ ตูนชอบผ้าเสื้อยืดตัวนี้มาก มันแบบสบายกว่าตัว Urban ตัวที่แล้วสีเขียวนะ เฮ้ย อะไรวะ บินที่อะไรกันวะ ขอดูหน่อยดิ เย็ดมากอ๋อ fuck you ไปโก้ควยถอยมาก แล้วถ้ามีอีกลำนะ อีเหี้ยกูเก็บค่าผ่านทางที่บ้านละ ตัวนี้ผ้าใส่สบายกว่าตัว Urban ตัวเมื่อกี้นะคะ คือตัว Urban ไม่ได้น่าเกลียด ไม่ได้ไม่ใส่สบายแต่ว่าตัวรู้สึกว่า quality ตัวนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็เขาปั๊มเป็นแบบสกรีนพลาสติกเหมือนกัน ลายที่เลือกมา Travis Scott อะเท่มากนะ ที่เขาทำ cutting มา ชอบมากตรงนี้เขียนว่า Look Mom I can fly เท่ดีค่ะทุกคนมาในราคาแบบถูกมากด้วยนี่สาวฮิปฮอปสาย street คงชอบแน่นอน ว้าว น่ารักมาก เป็น feel แบบ high school แบบ coolest นะคะ ผ้านี้เป็นผ้ายืดซึ่งมันจะรัดกับตัวไปเลยใช่ไหมเห็นแบบส่วนเว้าส่วนโค้ง รอบตัวได้อย่างแบบสวยงาม และลายของเขานะแน่ดูดิเป็นไง น่ารักมาคือลายมันเหมาะสำหรับคนตัวเล็ก ถ้าใส่ลายใหญ่ๆเงี้ยก็จะดูตัวใหญ่ขึ้นมานะคะ ให้ดูแบบมีน้ำมีนวลมากขึ้น มาในราคาที่แบบ คุ้มค่ามากทุกคนใส่ขำๆเล่นๆได้เลยเนี่ย แบบไป คาเฟ่ไหมเนาะเออ ตัวนี้ค่ะ กับตั้งชื่อให้ว่า dress 90 90 dress dress รุ่นแม่ cool it whatever เฮ้ยน่ารักจังอ่ะ นานๆทีทุกคนจะเห็นตูนแต่งตัวแบบง่ายๆ แบบเนี้ยแบบ crop สักหนึ่งกางเกงยีนขายาวเฮ้ย เอาจริงๆปะ ชอบเกงยีนขายาวเขามากเลยอ่ะ มันตูนเป็นคนชอบกางเกงทรง boy อยู่แล้วเข้าใจปะขา boy ขากระบอกอะไรเงี้ย คือตูนเป็นคนขาเล็ก นะแล้วช่วงบนอ่ะมันจะใหญ่ ตูนเลยพอแบบใส่ boy อ่ะ แล้วมันก็ดู balance กับหุ่นของตูนดีแล้ว ก็รู้สึกว่ามันสวย นี่เสื้อสีครีมตัดกับผิวสีแทนสุดสวยของตูนมากๆน่ารักอ่ะ เอาจริงป่ะชุดเนี้ยตูนว่าหลายๆคนน่าจะอยากช็อปตาม แล้วมันถูกมาก ไงล่ะ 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 ต้องถ่ายรูปแล้วมะชุดเนี้ยไงล่ะ ตั้งชื่อให้ว่าอะไรดี มิกซี่มะมิกซี่สไตล์อีมิกเขาชอบแต่งตัวอย่างนี้นะเมื่อก่อนอะ ชื่อว่ามิกซี่สไตล์ น่ารักอะง่ายๆ ในราคาแบบไม่ถึง 500ด้วยซ้ำทุกคน ว้าว All night I ride with you I know you got my back I know you come on come on come on let's get physical ชุดออกกำลังเขาก็มีนะเว้ย ดูดีเป็นสีชมพูจุดสิ่งหนึ่งเหนือสิ่งอื่นใดได้ปะตูนชอบสีผิวตูนตอนนี้หลังจากกลับมาทะเลมาก มันใส่ชุดอะไรมันก็ตัดเวอร์ไปหมดเลยนี่ให้ดู texture เขา เห็นปะตะปุ่มตะป่ามแล้วคือข้างหลังเป็นควายสุดๆ ตรงนี้มี sport bra นะคะ ไม่ใช่โบโบเบเบ้นะ แล้วชุดอะถูกมาก ขอย้ำคำเดิมว่าถูกมาก ชอบตรงที่ตรงเนี้ยเขาเป็นที่เก็บเอว มันเลยทำให้หุ่นเราดู slender มากขึ้น เทรนเนอร์เห็นเพื่อแบบ เฮ้ยน่าเสียอะไรอย่างงี้ตูนชอบตรงที่มันไม่หนาจนเกินไปจนแบบว่าอึดอัด เป็นภาพที่ใส่สบายนะ แต่ว่าก็ยืดตามตัวนะ สวยนะ ชุดนี้สวยนะ แล้วเขามีชุดออกกำลังกายสวยๆ เยอะแยะเลยใน account ของเขาอ่ะเฮ้ยชอบอ่ะ ชอบชุดนี้นะ ไปเที่ยวได้เลยเนี่ยรู้สึกว่าใส่ไปเที่ยวได้นะ ก็เรามัน high fashion อยู่แล้ว ฉันอำพรางตัวอยู่ ไม่ให้พวกแกเห็น แต่เห็นชุดปะ น่ารักมาก เป็นเชิ้ตแบบใส่ง่ายๆ สบายๆเว้ย แต่ว่ามันจำตรงเอว ซึ่งดูแพงอ่ะ ดูแบบมีอะไร มีอะไรอ่ะ ดูแบบ ตัวนี้หลายร้อยนะ แต่ว่ามันแค่200เอง100 200เองแก เฮ้ยแพงมากเลยอ่ะ ฉันชอบชุดนี้มากเลยใช่ปะ มันง่ายอ่ะ คือใส่สร้อยเส้นเดียวก็จบละ ถือกระเป๋าแพงๆสักหนึ่งเนาะ เออ ตัวนี้ให้ feel อะไรรู้ปะ Rihanna Dress คอลเลคชันแรกเลยของ Fenty แต่ว่า หนึ่งอย่างเลยนะ ต้องรีดหน่อย กูเนี่ยต้องรีดหน่อย อ่ะ ไป ต่อไปค่ะ พอดีตัวเลย ชุดนอนน่ารักมาก คือเป็นชุดนอนที่ดูแบบ basic ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก แต่ตูนว่าผ้ามันไม่ร้อนดีเว้ย แล้วก็มันเป็นผ้าตูนชอบนอนผ้าซาตินอยู่แล้ว เพราะว่าเตียงตูนอะผ้าปูที่นอนก็คือเป็นผ้าอย่างนี้ silk ซาติน ลื่นมากทุกคน เราจับไม่ได้ช่วยด้วยอุ๊ยตีมือดิ น่ารักชอบตรงที่ว่ามันพอดีตัวตูนเลยแบบเดะแล้วมันก็ทำให้ดูแบบยังซิงอะแบบเตรียมโดนซี่อะใส่ชุดนี้แล้วเตรียมโดนซี่วันแรกมันดูแบบยังซิงฉันแบบยังใส่ชุดนอนโป๊ๆไม่เป็นยังใส่ชุดอย่างนี้อยู่อย่างนี้อยู่อะไรเงี้ย แก เอาดีๆแกอย่าซี่ฉันเลยฉันเจ็บฉันเจ็บอย่าซี่อย่าซี่อย่าซี่ฉันเจ็บฉันเจ็บฉันเจ็บแกฉันโดนซี่แล้วฉันโดนซี่แล้วฉันโดนซี่แล้วฉันโดนซี่ party dress ค่ะน่ารักมากเอาจริงๆป่ะใน ไม่รู้คำไหนถูกมากเกินคำว่าถูกแกน่ารักมากแล้วมันเซ็กซี่มากอ่ะชอบตรงที่ผ้าเขามีความแบบวิงวับวาวแวบวาวแวบวาวแต่ว่าไม่ติดหลุดผิวออกมาเลยนะคะคือผ้า glitter ถ้ามันแบบ cheap cheap แบบถูกๆมากเกินไปจะติดหลุดออกผิวออกมาเนาะแต่มันเก็บทรงอะไรตูนสวยมันทำให้silhouette ร่างกายตูนหุ่นตูนดูสวยมากเลยอ่ะเฮ้ยคืนนี้ต้องใส่ชุดนี้ออกไปข้างนอกแล้วปะมันเหมือนพวกแบบ แต่น่ารักมากตัวนี้ตัวสุดท้ายนะคะที่ตูนเลือกเอามาใน การรีวิว Lovito ครั้งนี้ ซึ่งจะบอกว่าเป็นสินค้า pre-order อาจจะต้องรอหน่อยสักนิดหน่อย ไม่นานไม่นานไม่นาน แต่ว่าเขามีหลากหลายแบบให้ทุกคนได้เลือกกันจริง ๆ วันนี้มาแจกโค้ดด้วยค่ะ โค้ดที่ตูนจะให้ไปนะคะ ลดได้ทั้งหมด 22%ตรงนี้เลยเอาไปใช้ แต่ว่าวิธีการใช้เนี่ยใช้ยังไง บางคนที่ใช้ SHOPEE เนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้ว บางคนที่ยังไม่ใช้ก็อาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยวดิฉันจะบอกให้ฟัง ไปตรงหน้า SHOPEE ค่ะ เข้าไปตรงชั้นนะคะ ชั้นเสร็จปุ๊บ แล้วคลิกไปตรงที่คำว่าโค้ดส่วนลดค่ะ แล้วกดตรงคำว่าใส่โค้ดส่วนลดเพิ่ม ใช้โค้ด LOVIALIEB ได้เลยค่ะ ตามที่ตูนให้ไป แล้วก็กดเก็บโค้ดนั่นเองง่ายมากๆ ทุกคนจะได้ส่วนลด 22%ไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะ ทุกคนสามารถซื้อได้จนถึง 10,000 บาท แต่เราคงไม่ซื้อถึง 10,000 บาทปะหรือว่าเอาซื้อมาขาย แล้วแต่ไปคิดกันเอาเองนะคะทุกคน แค่นี้เองเราก็เอาโค้ดตรงนั้นไปใช้ช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะทุกคนไปใช้กันเยอะๆ แล้วก็จะแนะนำว่าร้านเนี้ยคือเขาบริการดีมาก ตูนแบบถาม tracking เขาตลอด เขาก็ตอบตลอด น่ารักมาก ซึ่งมันเป็นร้านจากทางจีนนะคะ ตูนแนะนำนะ เอามาขายสิ เนี่ยพวกน้องๆนักศึกษา สมมติเราซื้อมาในราคาเท่าไหร่อ่ะ เอาแบบ ขอดูแป๊บนึงไม่ชัวร์ว่าราคาเท่าไหร่ เอาเดทตัวนี้เลยอยากรู้เหมือนกันหนึ่ง Oh my god Oh my god ตัวนี้ 172 บาท เฮ้ยกูไม่ตลกนะ มันถูกมาก แล้วมันสวยอะเข้าใจปะแกเอามาขายกันสิ ขาย 300 นะปะ400 นะปะถ้าแกไม่ขายเดี๋ยวฉันเอามาขายเองนะ ชี้ทางรวยละ Lovito ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้นางแบบต้องไปกินละ หิวไม่ได้กินอะไรมา 3 วันแล้วค่ะหุ่นดีขึ้นเยอะเลย ดูเลย ดูเลย หอมสับเวอร์ แกฉันอยากผอมกว่านี้อีกอะเป็นกำลังใจให้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย Bye bye love you เฮ้ย มีใครอยากให้ช้อปปิ้งเสื้อผ้าร้านไหนอีกบอกได้นะเผื่อแบบอยากดูอะไรเงี้ย แบบถูกๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้เน้นสไตล์แพงอยู่แล้ว เราเน้นเข้าถึงกันเองง่ายๆ ไปแล้ว bye
I will get my drink on tonight. I'ma get it. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe.